สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห บอกเลยว่าเป็นเมนูที่แพรชื่นชอบมากๆค่ะ ข้าวห่อไข่
อืม ใช่
Omu คือบอกเลยว่าได้ยินมานานมาก
ขอบคุณ
เล่าเรื่องราวความเป็นมาหน่อยได้ไหมเอ่ย
Omu นี่เราก็เป็นร้านข้าวห่อไข่เจ้าแรกของเมืองไทยครับ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เปิดกิจการมา สิบเอ็ด ปีแล้วเข้าสู่ปีที่ สิบสอง ครับ ปัจจุบันเรามี สาม สาขาครับ เรามีทำ Cloud Kitchen แยกขึ้นมาครับ ที่สนามไดกอล์ฟนนทรีย์พระรามสาม
อื
เราก็ตีว่าเหมือนมี
ม
สาม สาขาครึ่งเนาะ
ค่ะ
ลองลองธุรกิจใหม่
แล้วทำไมเราถึงทำเป็นข้าวห่อไข่ล่ะคะ
เริ่มต้นก็คือเจ้าของอีกคนหนึ่งนะครับ น้องชายผมมีภรรยาเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็น้องชายผมก็เรียนที่ญี่ปุ่น เอ๊ะทำไมที่ญี่ปุ่นมีร้านข้าวห่อไข่ แต่เมืองไทยไม่มี มันก็เลยคิดว่าโอ้อยากจะทำร้านข้าวห่อไข่
แต่ส่วนตัวแพรเคยชิมนะ แพรชอบมากเลยข้าวห่อไข่ซอสแกงกะหรี่ของที่นี่ เรามาพูดถึงพระเอกของจานนี้บ้างก็คือไข่ค่ะ ทำไมมันถึงออกมารูปร่างหน้าตาสวยงามแบบนี้คะ
จริงไข่เราก็เลือกเนาะเราก็เลือกมาแล้วเราก็เราก็ใช้ไข่ของ ซี พี แล้วเราก็ทำคู่ค้ากันมายาวนานตั้งแต่เริ่มต้นเปิดกิจการครับเราก็ทดสอบแล้วว่าเออไข่คุณภาพดี
อืม ค่ะ
เพราะจริงๆก็คือต้องตอกไข่เชฟทำการแยกไข่แล้วก็เอาลงมาลงในกระทะเพื่อจะแบบมากระดกกระทะให้ออกมาเป็นข้าวห่อไข่อย่างเงี้ยครับ
ซึ่งทางร้านเนี่ยก็คือใช้เป็นไข่ไก่สดของทาง ซี พี เพราะว่าคือเขามั่นใจเนาะในเรื่องของความสดความสะอาดแล้วก็มั่นใจในเรื่องของคุณภาพ และที่สำคัญเนี่ยไข่ของ ซี พี ค่ะ มาจากแม่ไก่สายพันธุ์พิเศษของทาง ซี พี เลยทำให้ค่าความสดของไข่เนี่ยค่ะมีมากกว่าไข่ทั่วไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งค่านี้เนี่ยสามารถตรวจแล้วก็วัดผลได้ทางวิทยาศาสตร์เลยค่ะ เราก็เลยมั่นใจได้ว่าไข่ของ Omu เนี่ยคือได้คุณภาพแล้วก็อร่อยสดแน่นอน
ครับ
แต่เท่าที่แพรเห็นเนี่ยคือไม่ได้มีแค่ข้าวห่อไข่ธรรมดานะ เพราะว่าน้ำซอสที่ราดเนี่ยค่ะ ก็คือแตกต่างกันไปด้วย
ใช่ครับ เรามีเอ่อซอสมะเขือเทศครับ ซอสแกงกะหรี่ ซอสฮายาชิ
อือฮึ
ซอส demi-glace ครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีซอสครีม ครีมซอสนะครับ
อือฮึ
แล้วเราก็จะมีซอสแบบผสมกันด้วยครึ่งหนึ่งก็คือสามารถแบบใส่สองซอสในในข้าวห่อไข่จานเดียวกันได้ครับ จริงๆถ้าขายดีที่สุดจะเป็นนี่ครับ หมูทอดราดซอส demi-glace ครับ
เรารสชาติออกประมาณไหนคะ
มันจริงๆมันจะออกมีแบบเปรี้ยวนิดๆนะครับ แล้วก็หวานจากการเคี่ยวผักกับกระดูก มีแบบเค็มปลายๆหน่อยๆ
มาถึงซอสนี้บ้างค่ะ รูปร่างหน้าตาแปลกกว่าซอสอื่นๆเลย
ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ามาโบโตฟูเนาะ ถ้าเป็นภาษาจีนจะเป็นหมาโผโตฟู เรามีคอมเมนต์ feedback ตอนช่วงปีแรกๆของกิจการว่าอยากได้ซอสอะไรที่มันมีรสชาติเผ็ดมากขึ้น แล้วก็พอเราทำพวกนี้ขึ้นมาก็จะแบบถูกปากคนไทยอะไรเงี้ยครับ
มาถึงซอสแกงกะหรี่
แกงกะหรี่เราก็เป็น process ลักษณะแบบญี่ปุ่นแท้ๆก็คือมีการเคี่ยวแล้วก็แบบปิดหม้อแล้วก็ทิ้งข้ามวันให้มันเซ็ตตัวครับคือสองวันถึงจะได้ทาน
แล้วก็นอกจากข้าวห่อไข่หน้าต่างๆเนี่ยเขาก็ยังมีเป็นเมนูอื่นๆด้วย
ใช่เพราะว่าเราเป็นร้านอาหารในลักษณะคาเฟ่ครับ
ค่ะ
เราก็เลยมีเมนูอย่างสปาเกตตี้สไตล์ญี่ปุ่นอันนี้เรียกว่าสปาเกตตี้ซอสโชยุ butter ครับหมูเราก็คัดเลือกหมูมาอย่างดีเป็นหมูสไลด์นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตัวไข่เนี่ยเราเสิร์ฟไข่แบบญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบแบบไข่ที่แบบว่าเหมือนเป็นไข่ออนเซนที่ไม่สุกดีแล้วก็สามารถเอาตะเกียบเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วหรือว่าใช้ส้อมแล้วก็ละเลงเข้ากับตัวสปาเกตตี้ได้เลยครับแล้วมันจะรสชาติมันจะเข้ากันก็จะเป็นแบบสปาเกตตี้สไตล์ญี่ปุ่น
ไข่ออนเซ็น อ๋อ และเห็นว่ามีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนู signature เลย
ก็คือจริงๆร้านข้าวห่อไข่ของเราเนี่ยไข่จะมีสองแบบใช่ไหมครับก็จะมีแบบข้าวห่อไข่แบบเป็นธรรมดานี้แหละที่แบบออกมาเหมือนคล้ายๆลูกหนำเลียบก็คือมีข้าวแล้วก็มี ไข่ห่ออยู่ข้างนอกใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆเราจะมีไข่อีกแบบหนึ่งเป็นเรียกว่าไข่ลาวา ก็คือไข่เนี่ยจะมาเหมือนเป็นออมเล็ตเลยแต่ว่าตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นยังฉ่ำๆกรีดออกมาแล้วเนี่ยมันจะมี texture เหมือนคล้ายๆแบบ เหมือนลาวาแล้วก็แล้วก็ไข่ก็จะแบบไหลออกมาโปะตัวข้าวก็จะห่อไข่เองหลังจากที่เรากรีดนะครับ
อ่านึกออก แล้วมีบ้างไหมคะที่แบบลูกค้ามาแล้วสั่งแต่แบบข้าวห่อไข่
ข้าวห่อไข่แบบธรรมดาเลยเราใช้ว่าแบบเป็นข้าวห่อไข่แบบ
อือฮึ
basic
ค่ะ
ก็มีลูกค้าสั่งเรื่อยๆครับแล้วก็โดยมากก็จะเป็นคนญี่ปุ่นเพราะจริงๆแล้วข้าวห่อไข่เนี่ยเรียกว่าทำเองที่บ้านก็ได้นะของคนญี่ปุ่นบางคนคุณแม่ทำได้เขาก็จะรู้สึกว่าแบบข้าวห่อไข่อาหารรสแบบมือรสมือแม่แบบเนี้ยเหมือนมีความทรงจำผูกไปกับมันจำได้ว่าอ๋อตอนนั้นแม่เคยให้ทำเป็นแบบนี้แล้วก็พอเมืองไทยมีร้านนี้ก็โอ้มากินก็ได้สั่งมันได้กินมันอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นครับ
อืม ค่ะ อือหือ อ๋อ สำหรับคนที่ชอบกินไข่ค่ะ เขาบอกว่าเป็นคนที่มีเหตุผลค่อนข้างจะมีระเบียบค่ะ ชอบความท้าทาย และที่สำคัญเนี่ยเป็นคนกระตือรือร้นด้วยนะคะ ตัวข้าวห่อไข่ที่นี่เนี่ยคือเขาบางกำลังพอดิบพอดีค่ะ แล้วก็ยิ่งกินคู่กับซอสที่เป็นซอสแกงกะหรี่ บอกเลยว่าร้านนี้ไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ คือรสชาติเขาละมุนมากๆเลย แล้วก็กำลังพอดีไม่เผ็ดจนเกินไปถูกปากแพ้มากๆเลย นี่ค่ะ แล้วความแตกต่างจากจานอื่นๆนะคะ คือข้าวเขาจะไปผัดกับซอสมะเขือเทศค่ะ วิในส่วนของซอสตัวนี้นะคะแพรรู้สึกว่าจะมีความแบบอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ แล้วก็มีความหอมของมะเขือเทศที่มันอยู่ในข้าวที่นำไปผัดด้วยอะค่ะ เอาจริงๆ คือซอสที่ราดมาค่ะ กับซอสที่ผัดอยู่ในข้าวคือเข้ากันมากๆเลยนะ รสชาติอร่อยยังไงตั้งแต่ครั้งแรกที่กิน ตอนนี้ก็ยังอร่อยอย่างนั้นค่ะ มาถึงอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนู signature เลยค่ะ ว้าว ไข่ลาวา น่ากินมาก อุ้ย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ และอย่างที่บอกนะว่าทางพี่เชฟเนี่ยจะต้องมีเทคนิคพิเศษเลยนะที่ทำให้ไข่เนี่ยสุกกำลังพอดีค่ะ ไข่คือนุ่มมาก คือแบบนุ่มแบบรู้สึกละลายเลยอะแล้วคือมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ รวมถึงตัวข้าวผัดอย่างที่บอกว่าข้าวผัดเนี่ยเขานำไปผัดกับซอสมะเขือเทศ เหมือนกินออมเล็ตตอนเด็กๆอะค่ะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศราดอะอุ้ย ชอบ ตั้งแต่แพรมากินแรกๆเลยนะคะ ก็จะรู้จักกับซอสแกงกะหรี่ก่อนเนาะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแบบคุ้นเคยกับข้าวห่อไข่ซอสแกงกะหรี่ใช่ไหม แต่ว่าพอได้มีโอกาสมาลองซอสอื่นๆของร้านนี้คือบอกเลยว่าเขาอร่อยทุกซอสค่ะ เพราะว่าแต่ละซอสเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป และบอกเลยว่าจานนี้นะคะที่เป็นไข่ลาวาเนี่ยเป็นเมนูที่แพรสั่งประจำสั่งทุกรอบที่มาค่ะ เพราะว่าแพรชอบ texture ของไข่ชอบความหอม ชอบความจุยซี่ของไข่ค่ะ
Omu Japanese omurice and Cafe ครับ ก็เราเป็นร้านข้าวห่อไข่ original เจ้าแรกของเมืองไทยครับ สั่งตอนนี้สั่ง Delivery ได้หลายช่องทางเลยครับ สามารถสั่งผ่านทาง ไลน์แอดนะครับของทางร้านเราเองใช้ว่า at omu bkk ครับ หรือสามารถสั่งผ่าน Rider Service นะครับ ก็จะมี Food Panda Grab Line Man แล้วก็ Robinhood ครับ สั่งได้หมดเลยครับ หรือว่าจะสามารถจะโทรเข้าตรงเข้ามาที่ร้านก็ได้ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด ครับ ได้เหมือนกัน ชอบอาหารจานไข่ แล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่น มีความเป็นคาเฟ่ ก็อย่าลืมอุดหนุน Omu นะครับ ขอบคุณมาก